พ่ออุทิศคือว่าได้เลขสูตรคำนวณมาบ่จ้ะ
โอ้ย เพิ่นให้มา เพิ่นเข้ามาตลอดเลย แต่ว่าเพิ่นนั่นส่งมาให้นี่ล่ะ มันมีประวัติเพิ่นอยู่ เพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งมาอยู่ ประวัติมีหลายงวดมาอยู่ มื้อหนึ่งเพิ่นเข้าเต็มๆ เลย มื้อหนึ่งหั่น
เข้าคักเข้าแน่บ่จ้ะ
สามตัวเลย แต่ว่าเพิ่นว่า พ่ออุทิศเอาไปแบ่งปันเอฟซีนำกัน ค่าได้โชคได้ลาภนำกันว่าซั่นเพิ่นว่า ถ้าเพิ่นถืกซุงวด งวดที่เพิ่นส่งมาให้แล้ว ถ้าสิให้แม่พิมพ์เบิ่งประวัติเก่าซะเกิน มีอันไหนแน่
นี่เด้อจ้ะ
นี่เพิ่นคำนวณมาได้อีหยังได้ เพิ่นเฮ็ดเป็นสามหม่องมันแม่พิมพ์นี่ หนึ่ง สอง สาม นี่ เออ หนึ่ง สอง สาม หลักร้อยได้ห้า หลักนี่ได้ หลักสิบได้เก้า นี่ได้เจ็ด มันออกตรงๆ เลย เพิ่นคำนวณมาให้ แต่ว่าพ่ออุทิศเฮ็ดบ่เป็นดอก
นี่จ้ะ เพิ่นคำนวณให้แม่พิมพ์กับพ่ออุทิศเด้อจ้ะ
วันนี้มันก็ได้เต็มๆ เลย
เข้าเต็มๆ 597
597 นี่เห็นบ่ น้อยพิมพ์นี่ นี่
จ้ะ คำนวณออกมาเนาะค่ะเนาะ
แต่ว่าโอ้ คือดีใจแท้เนาะบาดนี้ บ่แม่นเพิ่นนั่นซื้อไว้แล้วบ่ เลขเพิ่นเฮ็ดไว้
โอ้ย หัวมื้อหนึ่งเพิ่นเข้า เพิ่นถืกคักถืกแน่แล้ว
เข้าล่างเข้าบนเนาะ
เข้าบนเข้าล่าง
เข้าทั้งสามตัวเนาะ
แต่ว่าเพิ่นอยากแบ่งปันพ่ออุทิศกับแม่พิมพ์จ้ะ อยากให้เอฟซีช่องเฮามีโชคมีลาภนำ เพิ่นว่าเพิ่นเล็ดโตนน่ะนะ คนซื่อโพดเพิ่นว่า
ซื่อคือหยังนี่
พ่ออุทิศกับแม่พิมพ์มีแต่เลขสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้กับอันเลขฝันเนาะพ่ออุทิศเนาะ คำนวณนี่พ่ออุทิศก็บ่เก่งปานใดดอกจ้า มีแต่เพิ่น
เก่งอยู่ แต่ว่าก็ไปเอานำเพิ่นมา
มีแต่เพิ่นเฮ็ดให้จ้า มีแต่ผู้เพิ่นอันเขาเพิ่นก็เฮ็ดให้พ่ออุทิศ เพิ่นก็อยากแบ่งปันนี่ล่ะจ้า แต่อันนี้เพิ่นเฮ็ดให้เนาะค่ะเนาะ งวดที่แล้วเขาเพิ่นได้หลายจ้า
เขา 597 ตรงๆ เลย
597 ตรงๆ จ้า นี่เด้อจ้า ของงวดนี้เนาะค่ะเนาะ
นี่ล่ะเพิ่นคำนวณให้เรียบร้อยแล้วนี่ เพิ่นเฮ็ดให้คราวเดียวนี่ผมเพิ่นเฮ็ดเป็น
บ่คราวเดียวแล้ว คราวเดียวเจ้าเว้าแม่นอยู่แล้วพ่ออุทิศ เพิ่นก็เฮ็ดใช้เวลาอยู่เด้อจ้า คันเพิ่นบ่ฮักเพิ่นบ่เฮ็ดให้ใด ว่าเพิ่นสิให้ไผง่ายๆ จ้า แต่เอฟซีก็ว่าอันขอสูตรแหน่ พ่ออุทิศขอสูตรแหน่ แม่พิมพ์ แม่พิมพ์ก็บ่กล้าขอนำเพิ่นล่ะจ้า
เบิ่งเอา
เบิ่งเอานี่ล่ะจ้า เพิ่นเฮ็ดมาให้เนาะค่ะเนาะ ก็จั่งสิว่าเลขซองลับ อันซองละ 20,000 30,000 บ่จ้ะ แม่พิมพ์ก็บ่กล้าเนาะจ้ะเนาะ นี่ล่ะเพิ่นอยากแบ่งปันก็เบิ่งนำกันเด้อค่ะเด้อ กับแม่พิมพ์กับพ่ออุทิศนี่จ้ะ ก็ฮู้ส่ำกันนี่ล่ะ แต่ว่าเพิ่นอยากให้
พอปานกันนี่ล่ะ
จ้ะ เพิ่นอยากให้พ่ออุทิศกับแม่พิมพ์ เพิ่นว่า แม่พิมพ์ก็อยากให้เอฟซีบาดนี้ แนวแม่พิมพ์กับพ่ออุทิศก็มีแต่อยากแบ่งปัน อยากให้ได้
อยากให้รวยๆ เบิดซุคนน่ะนะ
อยากให้รวยๆ อยากให้หวิดทุกข์หวิดยากเนาะ นี่จ้ะ ก็อาศัยดวงผู้เพิ่นอยากแบ่งปันนี่ล่ะจ้ะ
สูตรคำนวณ
สูตรคำนวณเพิ่น
สูตรเต็มๆ เลยเด้นี่
เพิ่นเฮ็ด
เข้ามาสู่งวด งวดหนึ่งเข้าตรงเลย สู่งวดก็เข้าสองตัวหลังสินะแม่พิมพ์
จ้า
งวดก่อนนี่ก็เข้าอิหยัง เข้าไอ้สองตัวหลังมันออก 08 ก็ออก 08 308 เลยบ่แม่นบ่
308
งวดนี้ก็มาเข้าอีก 597 อีก
การซ่อมเบิ่งมาหลายงวดแล้วล่ะจ้ะ แม่พิมพ์ก็บ่ทันได้ลงเนาะ
เฮาก็เบิ่งไป เฮาก็บ่กล้าเอาของเพิ่นมาลงคือกันนั่นล่ะ
ก็บ่กล้าของเพิ่นมาลง ก็เพิ่นก็อยากให้เฮา แต่ว่าก็บ่ทันได้กล้าล่วงเกินจ้ะ แต่ว่างวดนี้ก็ขออนุญาตแล้วล่ะจ้ะ
เรียบร้อยแล้ว
ขออนุญาตแล้ว
ว่าเพิ่นบ่อันเอ่ยนามเอ่ย
บ่ให้เอ่ยอิหยังเด้อ เพิ่นว่าอันแม่พิมพ์จะลงก็ลง แต่ว่าบ่ให้เอ่ยหยัง
ก็ไปแบ่งปันหมู่พวกพี่น้องเฮาว่าซั่นเพิ่นว่า
นี่ล่ะจ้ะ เพิ่นได้ 229 นี่ล่ะจ้ะ ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะเด้อ แนวทางเนาะค่ะเนาะ
นั่นล่ะสูตรเพิ่นเฮ็ดจังซั่นล่ะ เอาผู้ใดจับได้ก็เบิ่งเฮ็ดนำเพิ่นลองเบิ่งเด้อ
ถ่ายให้เบิ่งคักๆ จับได้ก็เฮ็ด
นั่นล่ะสูตร นี่ล่ะสูตรซุมเขาเจ้าไปเฮ็ดอันขายซองละอัน 50,000 60,000
จ้ะ เพิ่นก็เฮ็ดมาให้ โอ้ย ให้ถูกรางวัลที่ 1 เด้อจ้ะ งวดนี้เด้อ ขอบคุณที่แบ่งปัน พ่ออุทิศกับแม่พิมพ์ ให้เอฟซีทุกคนได้นำทุกคนจ้ะ ให้เบิ่งคักๆ แล้วเด้อค่ะเด้อ
นี่แหละแม่พิมพ์กับพ่ออุทิศก็นั่งอัน แม่พิมพ์สิพาเฮ็ดอิหยังบุนี่ เฮ็ดอิหยังแม่พิมพ์นี่
โอ้ มื้อนี้สิปอกผักกระถิน ว่าอันอากาศเย็นจ้ะเอฟซี ไปไสก็บ่ทันได้ ฝนตก ฝนริน
มันหนาวเนาะ
มันหนาวจ้ะ ก็เลยว่าสิปอกผักกระถินไว้อัน ไปเก็บมาเมื่อวานนี้
ปอกไปฝากกัน ผู้เพิ่นบ่มีต้นเนี่ย
<laughs> ปอกใส่อันตู้เย็นไว้นี่ล่ะจ้ะ มันบ่ได้ไปไสมาไส มันอากาศมันจังซี่เนาะจ้ะเนาะ สิได้เฮ็ดนาล่ะบ่ จังใดก็ให้มีโชคมีลาภนำกันเด้อ เอฟซีเด้อ ผู้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องพ่ออุทิศแม่พิมพ์มีโชคกันเด้อจ้ะ อีกช่องหนึ่งก็ช่องแม่พิมพ์พารวย จะได้มีโชคมีลาภนำกัน จะได้กินได้ทานเนาะค่ะเนาะ อยากให้รวยรวยทุกคน บ่ให้มีผู้ลำบากจักคนดอก แม่พิมพ์ก็ได้ พยายามเสาะหาแนวทางดีๆ มาแบ่งปันกันจ้า ก็มีเข้ามีหลุดเนาะจ้ะเนาะ ผู้ใดก็อยากได้เบิด แม่พิมพ์แฮงอยากถืกหลายๆ แม่พิมพ์ก็แจกเบิดล่ะ เอิ้นเอฟซีมาเอาทุกคนนี่ล่ะ
เอิ้นมาเอาเบิดทุกคน ส่งไปให้พร้อม แม่พิมพ์ส่งเงินไปให้เพิ่นพร้อม
ส่งไปให้พร้อม ถูกจัก 30 ล้านคือเขาสิว่าจังใดก็สิ โอ้ย ผู้ใดเดือดร้อนลำบาก แม่พิมพ์ก็จะแบ่งปันหมดนั่นล่ะจ้า บ่แพงดอก ตายไปก็เอาไปนำบ่ได้ดอก แม่พิมพ์คิดซ้ำนี่ล่ะจ้า
ก็เท่านั้นแล้ว บ้านเฮาซุมื้อนี้
ปันพี่ บ่มีหยัง ปันน้อง ปัน
นี่เด้อ เอฟซี แม่พิมพ์เพิ่นปอกในผักกฐิน
จ้า เพื่อนฝูงผู้เพิ่นฮักเพิ่นแพงกัน เพิ่นอันผู้เพิ่นให้สูตรมา เพิ่นก็อันเฮ็ดมาให้พร้อมเด้ บ่แม่นให้ซื่อๆ เด้
เพิ่นมี
เพิ่นบ่เป็นดอก
เพิ่นมีหยังเพิ่นก็ปันเฮามานี่ล่ะ แม่พิมพ์ เฮาเป็นคนอันซื่อๆ เนาะ จักสิว่าจังไดล่ะ จ้า เสแสร้งบ่เป็นนะ เว้าง่ายๆ โลด พ่ออุทิศกับแม่พิมพ์
โอ้โห ไปเอาไปแย่งชิงผู้ใดเป็นดอก อยู่ตามประสานี่ล่ะจ้า นี่เด้อเลขจ้ะ
ใส่แม่พิมพ์
จ้ะ
โอ้ นี่บ่
นี่ล่ะจ้ะเลข จับออกมาให้จังซี่เนาะค่ะเนาะ
เซียนคำนวณเพิ่นเด้อนี่ครับ นี่เพิ่นบ่ประสงค์ออกนามดอก
อยากออกนามคือหยัง แต่ว่าก็ฮู้แต่ในใจ พ่ออุทิศกับแม่พิมพ์ก็พอละละ อยู่ในใจเสมอ
ในนาม เด้อจ้ะ ในนามพ่ออุทิศนี่ล่ะเนาะ เป็นตัวแทนเนาะแม่พิมพ์เนาะ
จ้ะ
นี่เด้อมีเอฟซี มื้อนึงเพิ่นเข้า นี่เด้อ เข้าเต็มๆ เลย 597 เลขสูตรคำนวณของเพิ่นนี่
จ้ะ
เข้ามาสู่งวดเลย
คันแม่พิมพ์ถูกนำหลายๆ แม่พิมพ์สิไปบุกฮอดบ้านเลยล่ะนี่
ตามฮอดบ้านเลยแหละ
สิไปเยี่ยมไปสมนาคุณอย่างคักคือกันล่ะ บ่ปล่อยวางดอก
<laughs> อยากให้พ้อคนจริงใจคือกันนี่นะ
จ้ะ นี่จ้ะ งวดที่แล้วนี่เข้าคักๆ แน่ๆ เพิ่นว่า โอ้ย เข้าคักเข้าแน่
เข้าจนปากบ่ได้เลยแม่พิมพ์ อันแม่พิมพ์ก็คือปากบ่ได้เลย
ปากบ่ออกเลยจ้ะ
พ่ออุทิศซื้ออยู่ ซื้อ 598 บอกตรงๆ
บ่เชื่อเพิ่นติ
ว่าเลขบ่มีเกต ซื้อ 598 698
ขนาดแม่พิมพ์เบิ่งเลขอยู่ขาเอา เพิ่นยังตีให้ 97 97 แม่พิมพ์ก็ 98 อยู่ผู้เดียวเอ้า
นั่นล่ะมันก็มักเนาะ
แต้มเดียว คือจั่งงวดนั้นพ่ออุทิศฝัน 04 แม่นบ่ 04
เพิ่นก็ตีให้พร้อม 03
เพิ่นก็เอา 03 เพิ่นก็ตีเป็น 03 เพิ่นเอา 803 เด้อ เพิ่นว่าจั่งซี้แหม
เพิ่นถือเฉยนั่นล่ะ
ปาด นี่เว้ามาแล้วก็คันเขียวจะมีดวง
มาในงวดนี้เนาะแม่พิมพ์เนาะ
จ้างวดนี้จ้ะ
นี่งวดนี้
เบิ่งนำกันจ้ะ
เบิ่งนำกันจ้ะ นี่เพิ่นคำนวณออกมาแล้ว เบิ่งนำกัน แม่พิมพ์ได้
จ้ะ
229 นี่มาแม่พิมพ์
จ้ะ
แต่ว่าแม่พิมพ์กับพ่ออุทิศก็เลยมาจับไปเป็น 92 กับ 22
จ้ะ ให้ได้นำกันทุกคนเด้อค่ะ
โอ้ แต่ว่าเพิ่นเข้าคักเข้าเนี่ย เพิ่นได้หลายแสนนะครับ มื้อหนึ่งหั่น
เข้าเทิงล่างเทิงบน 57 เนาะจ้ะเนาะ
57 97
97 โอ้
งวดนี้ก็ขอให้เข้าเด้อทั้งสองตัว สามตัว
แต่ว่าเลขออกวันอังคารเนาะจ้ะเนาะ เลขออกวันอังคาร
ถ้าวันอังคารเนี่ยพ่ออุทิศอยากยอมแหน่จักหน่อย
อยากยอมอยู่ แม่พิมพ์กับพ่ออุทิศอยากยอมอยู่ แต่ว่าเอฟซีกับผู้เพิ่นดวงดีดวง
พ่ออุทิศว่าสิ ว่าเว้ากันกับแม่พิมพ์ว่าสิตามผู้เพิ่นโชคเด้งวดนี้
ตามผู้เพิ่นโชค
คันพ่ออุทิศบ่ฝันน่ะนะ
ถ้าพ่ออุทิศฝันก็บ่ต้องเว้าดอกงวดนี้ แม่พิมพ์ก็จะบ่เว้าเลย เพราะว่า
บ่เว้าเลย มันบ่เข้าก็คือ
สองงวดแล้วก็คือแต้มเดียว แต่ว่าจะตามผู้เพิ่นโชคเลยจ้ะ เอฟซีก็เบิ่งแล้วก็ตามผู้เพิ่นโชคเลยจ้ะ แม่พิมพ์นี่ขอเวลาอีกนิดเดียว เมษา <laughs> พ่ออุทิศขอเวลาเมษาเนาะจ้ะเนาะ
บ่ขอแล้วสิขอใส่นำกันกับเอฟซีงวดนี้แล้ว
แต่ว่าสิเอาดวงผู้เพิ่นโชค เดี๋ยวก็ไปตามแม่หมอนให้เด้อจ้ะ แม่หมอนก็คักนั่นก็ได้
แม่หมอนก็ 972
คักตัวเดียว
927
ไปมันมาของเราอยู่หั่น
มันก็ดัน
กับมีหม่องผู้ใดหม่องสิไปหา ยังหลายหม่องอยู่จ้ะ หม่องพ่อใหญ่กับหม่อง โอ้ย หลายอยู่ดอกแม่พิมพ์
หลาย แต่มันหนาว อย่าฟ้าวฮอดมื้อฮอดเว็นกันยังว่ากันใหม่
ตอนนี้มันอากาศมันไปไสบ่ได้เลยจ้ะ ทั้งฝนทั้งหยังเนาะ
ดูจักหยังเป็นหยัง หนาวก็หนาว
ก็ให้ได้นำกันทุกคนเด้อค่ะเด้อ
นี่แหละครับ
ให้กำลังใจกันไปจ้ะ มีหยังก็ได้เว้าสู่กันฟัง แบ่งปันกันจ้ะ
งวดวันที่ 1 มีนา เพิ่นให้มาแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
เอฟซีอยู่เมืองนอกเมืองนาก็ให้ได้นำกัน ให้กำลังใจพ่ออุทิศกับแม่พิมพ์เลยเด้อค่ะเด้อ อยู่ไสก็ไปสืบไปเสาะหามาแบ่งปันกันจ้ะ อยากให้รวยทุกคน อยากให้ได้นำกันทุกคนจ้ะ สำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ